เป็นป่าอนุรักษ์ของ เอ่อบ้านต้ำในหมู่เก้าตำบลบ้านต้ำประมาณสามพันไร่นะ
สามพันไร่
เขาว่าอนุรักษ์กันไว้นะ
อ๋อ
เป็นป่าต้นน้ำ ที่มันที่มันมาไข่มีปุ้นปุ้นแท้คือล้มปัดมันล่มลง มันมันเสียหายด้วยธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
โดยมีไผมาตัดมาอย่างมันเนาะ
อืม
แล้วก็ เจ้าบ้านนี่รักษาไว้ก็คือความชุ่มฉ่ำของเจ้าบ้านเนาะตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ เป็นต้นน้ำของจังหวัดเลยเนาะ
เป็นต้นน้ำของจังหวัดพะเยาของตำบลบ้านตั้ม
นั่นนะครับ
ไหลสู่กว้านพะเยาที่บ่เคยแห้งคือแม่น้ำสายนี้สายหนึ่ง
ครับ
ของตำบลบ้านตั้ม ก็ ถามว่ารักษาป่านี่ประโยชน์ที่ได้รับอันดับแรกนี่คือน้ำ
อืม
น้ำเป็นปัจจัยแรกที่เจ้าบ้านเอาไปใจประโยชน์เนาะ
ใช่ครับ ครับ
ถึงนาถึงสวน บักวันเนี่ยสวนนี่บักเคยได้สตังค์เนาะลำไยนะ
อืม
ก็ได้เงินร้อยเงินปัน เอ่อที่พ่อเป็นผู้หลวงบ้านมาได้งบของทั้ง ทั้งการมาทั้งจังหวัดเนาะ
อ๋อ
ว่าก็ได้ต่อ ต่อเอ่อ สี่นิ้วสามนิ้วนี่นะ ต่อ พี วี ซี เนี่ยเข้าสวนแล้วก็แห่งเจ้าบ้านเนี่ยเปิดพร้อมที่จะช่วยกันต่อไปเข้าให้เข้าสวนนะ
อ๋อ ครับ
ขอขอเออ
อ๋อ
เออขอทุนเบิ่น
ใช้เวลาพัฒนาเหมือนกันครับ
เออบักคือวัดหาคือคนที่ปลาเนี่ยคนที่อัน
ดึง
ทานปลาเนี่ยนะเพิ่นลกของปลาเนาะ
อ๋อ ครับ
เอาไปกัดไดเออเขาโอ้ไปนี่พ่อหลวง
อืม
เอาลัดเพิ่น ลัดมีพดอยู่นั่นพดพด ใจกันต้มมาเดียวเนี่ย
อืม
เจ้าบ้านก็ได้เงินแสนเงินหมื่นเงินแสนของได้เป็นล้านก็ย้อนน้ำประปาเนาะ
ดอก จากต้นน้ำนี่เนาะ
ต้นน้ำมันมีประโยชน์แค่นี้เพิ่นก็เลย อนุรักษ์กันต่อรุ่นนี้ก็ทางหลวงไพโรจน์เขาก็เต็มที่ละสุดยอดอะ
อืม นั่นนะครับ
ต่อ ต่อป่อมามีป่อป่อมาเนาะหลายหลาย
อืม
ป่อหลวงละ
ครับเดี๋ยวจะมาเฮียนโฮ่ไป ไปถ่ายทอดที่บ้านเกิดตัวเก่าอำเภอปง
เออ
เนาะอันนั้นก็เอาขยะมาทิ้งพื้นที่ในป่าที่เขาต้องจัดการระบบใหม่
เออ เนาะ
เนาะ
มันแก้ไขได้เนาะ
นั่น นั่นนะครับ
แก้ไขได้เจ้าบ้านเข้าใจแล้วมันก็เป็นดีว่า
นะครับ ครับ
สิ่งแวดล้อมเขาก็ดีเขามีป่าพอแต่เข้ามาก็เย็นชื่อเนาะ
นั่นนะ เย็นแล้วเป็นแอร์ธรรมชาติเนาะ
เออมีเออ มีนาเมษามีปลาลูกปลาหลานมงงมปูงมหอยยังโอ้เย็นเปิดห้อนที่ตัวหนาวมันก็วนนะ
อ๋อ
ปลาลูกปลาหลานมางมปลางมหอยนี่นะเพิ่นน้ำนี่นะ
<laughs> ครับ
เย็นสบายขนาดเลยอ่ะ
ครับ
มาแอวได้แล้ว
ครับ
ตอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ
เออนักศึกษาหมอพะเยานี่เนาะ
ครับ
มากำห้าสิบกำร้อย
อืม
มาพักโรงเรียน พักบ้านเป็นโฮมสเตย์ของหมู่บ้านเนาะ
อืม อืม
เอออย่างวันปอตงนี่เอาลูกสาวสี่คนเนี่ยคัดมาสี่คนไปไปได้พ่อแม่ไปพ่อแม่เข้าบ้าน
อืม คล้ายๆไปบุตรบุญธรรมเนาะ
เออเป็นลูกสาวครับเห็นเลยอ่ะ
เนาะเหมือนกันบุตรบุญธรรม
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ
ช่วยกันเนี่ยกันกิน
กันแบบครอบครัวเลยนะครับ
โอ้ เต้าเป็นแล้วงานแล้วก็ ไปส่ง กอดกับแม่หลวงกับย้ายนะให้กันเป็นอะไรหากันนะ
ให้กันเนาะ
เอออยู่ด้วยกันแล้วก็จากกันเนี่ยนะ
นั่นน่ะ ครับ
โอ้ม่วนตะกอน
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้าโอกาสข้างหน้านี้อาจจะ ฟื้นคืนสภาพเหมือนเดิมขึ้นมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีก
ได้มา ใช่ ครับ ครับ
เพราะมันมีใครมาบุกรุก
อันนั้นข้าวหลามก็ท่านเนาะ
นี่นี่
อันนี้ข้าวหลามเนาะบ่บ่บ่มีไต่ขุยเนาะหน้าหมอไต่ขุยก็หมด
อืม
ครับ
ตาย
อยู่ป่ามันก็นักอยู่
อืม ไม่ไล่ก็เยอะเนาะ
ครับไม่ไหลไม่
อันนี้บ่ใจจักข้านนะครับนี่
อันนี้นี่มันใจ
ใช่ ไม่ค่ายกันเนาะอ๋อ
เสียหลายอย่าง
อืม
เอาไปแอวตาม
เออ จะได้
ครับ
ไปเด้อ
หมูต้องมาได้กินข้าวด้วยกันเนาะ
เออเป็นหยังครับ
นะครับขอบคุณจ้านะครับ
ครับผมครับครับครับลูกโชคดีเด้อ
สวัสดีครับ ครับ
เดินทางปลอดภัยโชคดี